ท่านผู้ประกอบการร้านค้า ประกอบการรถขนส่ง รถสามล้อ รถสองแถว
ผมอยากกราบเรียนว่าสถานีขนส่งแห่งนี้นะครับ ของบ้านไผ่เฮาเนี่ย ได้รับการถ่ายโอนจากสถานีขนส่งจังหวัด ให้มาอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่ปี 2548
มื้อนี้เฮามาคุยเรื่องของการมีส่วนร่วม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ภายใต้การนำของนายกพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์ สจ.องอาจ ฉัตรชัยพลรัตน์ สจ.อภิชาติ นะครับ สิงคีบุตร ต้องการให้พี่น้องเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารกิจการของขนส่งอำเภอบ้านไผ่ สถานีขนส่งแห่งนี้ เพราะหยังถึงต้องการให้พี่น้องเข้ามาเสนอแนวความคิด โดยหลักก็คือร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ ร่วมแก้ไข ร่วมรับผลประโยชน์ นี่คือกระบวนการการมีส่วนร่วม ว่าร่วมคิดก็คือร่วมกันวางแผน ว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิดีขึ้น เฮ็ดใดมันจะให้การบริการพี่น้องประชาชนได้ดีนะครับ ดีขึ้นกว่าเก่า มันจะได้รับการพัฒนา เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราร่วมคิดร่วมวางแผนว่าเฮ็ดจั่งซี้ดีบ่ เฮ็ดจั่งซี้ดีบ่ นี่ร่วมคิด ร่วมทำก็คือซอยกันเฮ็ด จัดระเบียบเจ้าของร้านค้าก็จัดระเบียบร้านค้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย บ่แม่นเอาของวางขึ้นมาจนฮอดผิวจราจรของรถ บ่แม่น ให้จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาจะต้องซอยดูกันก็คือตรวจตราดูความปลอดภัย มีพวกโจรผู้ร้าย พวกลักเล็กขโมยน้อย พวกตกชิงวิ่งราว เป็นจั่งใดให้ซอยกันเบิ่ง ให้ซอยกันตรวจตราดูแลความปลอดภัยนะครับ ความสะอาดนำนะครับ ความสะอาดก็ต้องซอยกันเบิ่งนะครับ เฉพาะลำพังเจ้าหน้าที่มันมีหน่อย คันต่างคนต่างถิ่มของสกปรกมันก็ความสะอาดมันก็บ่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ซอยกันรักษาความสะอาดให้ดี นี่คือกระบวนการการมีส่วนร่วมนะครับ ร่วมคิดร่วมทำก็คือเมื่อกี้บอกให้จัดบริหารจัดการเจ้าของให้ดี ร่วมตรวจสอบก็คือตรวจสอบเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดนะครับ ตรวจสอบหม่องใดมันบ่ดี หม่องใดมันควรจะได้รับการแก้ไข สุดท้ายก็คือร่วมรับผลประโยชน์ ถ้ามาร่วมรับผลประโยชน์คือ เมื่อสถานีขนส่งมันดีแล้วนะครับ สวยงามดีแล้ว พวกเราก็ได้ประโยชน์ ได้รับผลประโยชน์กันทุกคนนะครับ พี่น้องประชาชนมาใช้บริการก็ได้รับผลประโยชน์ครับ อันนี้ก็คือกระบวนการการมีส่วนร่วม ในโอกาสนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องทุกคนที่มาร่วมอยู่นี่และอยู่ทางบ้าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ใครเป็นนักการเมืองให้ได้รับการเลือกตั้งตลอดไป ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าค้าขายดีร่ำรวย ใครประกอบการบริการรถสามล้อ เครื่องรถสองแถว รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็ขอให้ลูกค้าหลายๆ ร่ำรวย ใครเป็นเกษตรกรให้สินค้าราคาเกษตรดี และราคาข้าว ราคามัน ราคาอ้อย ราคาดี ใครเป็นหนี้เป็นสินให้เบิดหนี้เบิดสินทุกคนครับ ครับ